สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง แม่แพรวกับพ่อบิ๊กพี่น้องจักหยังกันดอกปกติเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังกันดอกแต่ว่ากันส่วนมากสิพวก เอฟ ซี พี่น้องโยงไปโยงมา พี่น้องแม่แพรวเราก็โพสต์อัน แชทลับเราก็โพสต์อันแบบนี้พี่น้องจะคืออะไรก่อน แล้วก็วางสิเนาะเพราะว่า แล้วก็เดี๋ยวยายนิวสิอ่านสู่ฟังแล้วก็ว่าคืออะไรก่อนอย่าโยงค่ะเพราะปกติไม่เคยมีปัญหาอะไร เรื่องไปบ้านยโสธรอยู่แล้วพวกเม้นสนุกปากสติค่ะเอาหลักฐานมาที่ว่าฉันห้ามไม่ให้ไปเฮ้อสติสติ ต่างคนต่างอยู่ทำมาหากินเนาะคุยแค่เรื่องลูกหรือธุระที่จำเป็นอย่าหาแนวเว้าหลายเถาะขอร้องละ ทีนี้ เราก็เปิดแชทอันของพยาบาลฟินแลนด์พยาบาลฟินแลนด์ก็ส่งบอกวางสิวันที่สามสิบเอ็ดมกราจะมีงานกินเลี้ยงที่ร้านหน้าบ้านยโสธรนะจ๊ะทีม งานทีมงานโตเกียวมิวสิกจะจัดงานเลี้ยงที่นั่นจ้ากลางวันจ้า อันบอสไปพาแล้วก็ตอบโอเคจ้าแม่มีงานที่กทมแล้วก็วางสิบัดเนียน บอสบิ๊กแล้วก็ว่าจึงเรียนแจ้งไว้ให้ทราบเจ้าค่ะน่าจะเป็นอาหารและสังสรรค์ง่ายๆค่ะที่หลังสระว่ายน้ำและลานหน้าบ้านค่ะสัน บอสแพรพาเราก็ตอบจ้าตามสบายเลยค่ะไม่มีปัญหาอะไร แฮปปี้นะคะนะเพิ่นก็เว้ากันดีๆเด้พี่น้องแต่ว่า จังใดพวกคอมเมนต์ไปเม่นมั่วตัวจังใดจะให้ไปเรียงไปล้าวกันอีหลีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ได้หลายท่านเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นก็บอกแล้วว่าเพิ่นก็โฟกัสที่ความสุขโฟกัสที่งานที่การอัน อัน เอฟ ซี ก็มาคอมเมนต์เอาจริงๆนะทั้งน้องบิ๊กและน้องแพรวเขาเป็นคนจิตใจดีคติดีทั้งคู่มีแต่ เอฟ ซี ทั้งนั้นที่หาแต่ประเด็นมาเกาะมาพูดให้เป็นเรื่องเพื่อเรียกยอดวิวแม่นอีหลีนั่นล่ะพี่น้องจ้า เรื่องของเพิ่นก็เกิดขึ้นมานานและต่างคนเพิ่นต่างทำมาหากินในหน้าที่ไผมันก็ดีแล้วแต่พวกคอยยุยงนี่ละมาคักแท้สารแนสร้างประเด็นทุกเรื่องนายคักค่อยเว้าในฐานะค่อยเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามน้องบิ๊กน้องแพรวมานานฮักทั้งสองคนถึงแม้เพิ่นจะแยกทางกันข่อยก็ฮักเบิ่งที่ผลงานของเพิ่นทั้งสองบ่ได้ไปใส่ร้ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนี้เว้าจากใจ เห็นแต่ละเรื่องก็เมื่อยใจแทนบิ๊กแทนแพรวเอาขอให้ผ่านไปด้วยดีเด้อเป็นกำลังใจให้ทั้งสองเจริญในหน้าที่การงานสร้างงานสร้างผลงานม่วนๆให้ เอฟ ซี เบิ่งแม่นอีหลีล่ะพี่น้องพวกกันก่อกระแสเพิ่นไปหา คอมเมนต์หาแต่เลียงมาบอกมาจาเพิ่นก็ จิตใจดีทั้งสองคนนะบอดแพรวบอดบิ๊กหั่นนะพี่น้องจ๋าจังใดก็ เอฟ ซี ท่านนี้ก็ว่า จริงๆแม่แพรวไม่ได้ว่าอะไรเลย เราเข้าใจอยู่นะแต่คนใกล้ตัวแม่ น่ารักทุกคน แล้วที่นางโพสต์สนุก แม่นอีหลีล่ะพี่น้องเฮ็ดหยังก็ไปไปโยงประเด็นเปิดเพิ่นเว้าหยังก็เป็นไปโยงประเด็นเบิดย้อน FC โยงไปโยงมาพี่น้องจ้าจังใดก็เป็นกำลังใจให้บอสแพรวบอสพีกเด้อสู้ๆขอให้สุขสิ่งทุกอย่างผ่านไปโดยดีเฮงๆปังๆรวยๆไปเลยจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย